สวัสดีครับ ผมสมรชัยครับหรือว่าหมูกระบินนะครับ ที่ผมมาเรียนลานกลางเต็นท์เนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ย เป็นวิทยากรจิตอาสาสอนเรื่องการทำปุ๋ยหมักปรุงดินนะครับเราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะ เรียนพวกนี้เพื่อจะไป ส่งเสริมกับเกษตรกรที่มีที่ดินทำลานกลางเต็นท์ ปกติเนี่ย ผมมาอยู่ปราจีนต้องมาเดินทางมาเนี่ยเกือบ200 โล ไปกลับผมแทบไม่ขาดเลย จากที่มาเรียนแล้วเนี่ย เราได้ประโยชน์มากเลยจากที่เราคิดว่าเราสิ่งที่เราไม่เคยรู้เนี่ย เราได้รู้นะครับและอีกตัวหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากเลยก็คือเรื่องของ ทำโซเชียลมาอบรมแล้วผมก็ได้ไปทดลองช่วยคนอื่นนะครับ ได้ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยซึ่งเขามีพื้นที่ ผมก็เลยว่าเฮ้ย ลองทำจัดลานเนี่ย ให้คนเนี่ยเข้ามา พักผ่อนได้ แล้วก็มาดูแลผักนะครับมันได้ผลประโยชน์ตรงที่ว่า 1. เขาได้รายได้เสริมจากการจัดกิจกรรมลานกลางเต็นท์นะครับ 2. เขาได้ลูกค้าผัก บางทีเนี่ยคนเข้ามาพัก ไม่ได้ต้องการมาซื้อผักแต่พอเขาได้เห็นผักในกลุ่มของเราเนี่ย เขา เกิดติดใจ แล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำเราไปช่วยเขาทำ จนเราเห็นว่าเฮ้ย เราเองก็มีที่จากเราไม่เคยคิด เราเริ่มคิดแล้วว่า เราจะทำที่ของเราเองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์องุ่นนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัย Suandusit นะครับ ที่ให้ความรู้เราเนี่ย เป็นประโยชน์มากๆไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะผมนะครับเป็นประโยชน์ทั้งตัวผมและก็กลุ่มเกษตรกรที่ผมเนี่ย ไปให้ความรู้เขานะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชัชวินคล้ายมงคลครับหรือพี่เป็ดนะครับธุรกิจลานกางเต็นท์เนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เข้ากับเทรนด์ในสมัยนี้นะครับ สาเหตุก็เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือพอเกิดโควิดเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากไปเที่ยวห้างนะครับก็อยากจะออกไปสู่พื้นที่ที่มันเป็นลานกลางแจ้งไปสู่ outdoor นะครับ แล้วก็ธุรกิจเนี้ยก็ดำเนินการมาได้2ปีแล้วปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโอกาส อีกมากนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะได้มาเรียนคอร์สเนี้ยเราเองก็สนใจอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ เริ่มทำยังไงจะนับ1 2 3 4 5จะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงนะครับก็ทำไปหยุดไปแต่พอได้มาเรียนกับอาจารย์องุ่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีความคิดที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นเรารู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงในลำดับที่1ต่อไปยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวาง landscape เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงการทำตลาด พอหลังจากได้เรียนจบเนี่ยเราก็เริ่มกลับมาปรับปรุงที่ดินมาดูว่าที่ดินของเรามีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็เริ่มเตรียมการปัจจุบันก็ ทำไปหลายอย่างทั้งเรื่องของการตลาดทำเว็บไซต์นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเปิดในเดือนถึง2เดือนข้างหน้านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์องุ่นนะครับแล้วก็ทีมงาน Suandusit ทั้งไม่ใช่เฉพาะทางอาจารย์นะครับก็จะมีน้องๆที่เข้ามาช่วยงาน แล้วก็ให้คำแนะนำเราด้วยทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยวนะครับแล้วก็มีความมั่นใจว่าน่าจะทำธุรกิจอันเนี้ยได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วเราก็ คิดว่าน่าจะได้เครือข่ายจากการมาร่วมเรียนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอย่างคุณหมูก็ดีคุณต้วนก็ดีหรือหลายๆคนก็มีเครือข่ายพวกนี้อยู่ทำให้เรา เรียนรู้ไปด้วยกันด้วยครับแล้วก็น่าจะทำงานร่วมกันได้อันนี้ต้องขอขอบคุณกับทีมงานครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชัพวิทย์คำประเสริฐนะครับชื่อเล่นชื่อต้วนนะครับก็เป็นหนึ่งใน นักเรียนที่เข้ามาอบรมโครงการลานกางเต็นท์สีเขียวรุ่นที่2นะครับ โครงการนี้ให้ความรู้หลากหลายนะครับทั้งด้านเรื่องของข้อกฎหมายในการนำไปใช้กับลานกางเต็นท์นะครับเรื่องการทำอาหารเพื่อให้ สัมพันธ์กับลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็ยังมีวิทยากรหลายๆท่านที่มีความสามารถนะครับเช่นแนะนำเราในการปรับปรุงพื้นที่นะครับสร้าง landscape ที่มันเหมาะสมนะครับสำหรับผู้ที่จะเข้าใช้บริการนะครับนอกจากนั้นยังมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องการ ลดคาร์บอนนะครับในพื้นที่นะครับหรือเข้ากับโครงการ BCG ของรัฐบาลนะครับทำให้เราสามารถทำให้การสูญเสียนะครับน้อยที่สุดนะครับแล้วก็การใช้เครดิตคาร์บอนในการลดคาร์บอนในโลกนี้ได้มากขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วในโครงการนี้ คือช่วยเสริมในเรื่องของอุทยานแห่งชาติสมัยก่อนที่เราเข้าไปกางเต็นท์ในลานอุทยานแห่งชาตินะครับ มันมีกิจกรรมหลายอย่างที่เราเคยทำได้แต่ปัจจุบันนี้เราทำไม่ได้การที่เรามีลานกางเต็นท์ขึ้นมาเนี่ยก็คือเสริมในส่วนนั้นเพราะว่าลานกางเต็นท์ของเอกชนนะครับจะทำให้ คนที่เขาชอบชีวิต กางเต็นท์กลางแจ้งนะครับสามารถทำได้ในสิ่งที่ในอุทยานไม่สามารถทำได้เช่นการประกอบอาหารเมื่อก่อนเนี่ยเราไปเที่ยวตามอุทยานเราสามารถประกอบอาหารได้แต่ปัจจุบันนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นลานกางเต็นท์เอกชนเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถที่จะทำ ในส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็ การที่เรามาอบรมเนี่ยทำให้เรามีเครือข่ายนะครับของผู้ที่มาอบรมด้วยกันนะครับทำให้เปิดโลกกว้างขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องของเกษตรอินทรีย์ก็ยังมีส่วนเพราะว่าเราในแต่ละสถานที่ก็จะมีการทำเกษตรนะครับมีการทำเกษตรที่ปลอดภัยเกษตรอินทรีย์เราสามารถผลิตอาหารที่ปลอดภัยเพื่อป้อนกับลานกางเต็นท์ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์มากนะครับที่ทำให้พวกเราที่เข้ามาอบรมได้รับความรู้เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็สามารถทำได้จริงต้องขอบพระคุณมหาวิทยาลัย Suandusit นะครับที่จัดทำโครงการดีๆนี้ขึ้นมาครับขอบคุณครับ
ผมสนั่นชัยมีสุข เป็นวิศวกรเกษียณแล้วครับ เพราะทำงานบริษัทเอกชน early ตามระบบประกันสังคม 55 ทีนี้ก็ช่วงโควิดว่างๆกลับไปอยู่บ้าน 2 ปีไม่ได้ทำอะไร จนมีเพื่อนส่งลิงก์มาให้ว่ามี เรื่องเรียนแบบลานกางเต็นท์ซึ่งตัวเองก็กำลังคิดว่าอยากจะทำลานกางเต็นท์อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ก็เลยสนใจ สมัครทางออนไลน์เข้ามาแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์จากอาจารย์เข้าไปสัมภาษณ์ ว่ามีสิทธิ์มาเรียนแล้วอยู่ไกลถึงพะเยาเขามาเรียนที่กรุงเทพได้ไหมที่ม.Suan Dusit ผมก็บอก ได้เพราะผมสนใจเรื่องนี้แล้วอยากจะเอาไปทำธุรกิจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า ชื่อโครงการบรรศาสตร์และศิลปะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศชีวภาพกับธุรกิจลานกางเต็นท์สีเขียว มันก็เอ๊ะมันคืออะไรเราก็อยากจะรู้ ก็มาเรียนแล้วมันได้สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือหนึ่งเราไม่รู้ว่าธุรกิจลานกางเต็นท์เนี่ยมันต้องไปขออนุญาต กับแหล่งชุมชนกับอบต.หรือหน่วยงานต่างๆสองมันมีเรื่องไบโอ BCG ซึ่งมันโยงใยกับของสิ่งที่รัฐบาลจะสนับสนุนแล้วเราก็ไปอยู่ที่พะเยามีเพื่อนกลุ่มที่ทำเกษตรกรกันอยู่แล้ว พอเรามาเรียนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นหัวหลักเอาไปกระจายต่อแล้วเขาก็ไปทำลานกางเต็นท์กัน ซึ่งตอนนี้ที่พะเยาก็นัดรวมกลุ่มกันว่าจะจัดตั้งสมาคมลานกางเต็นท์กันขึ้นมา เป็นสมาคมของจังหวัดพะเยา นะครับ แต่ทีนี้พวกสิ่งที่เราได้มาโดยที่ มันเป็นอะไรที่เกินกว่าความคาดหมายอย่างเช่นเรื่องทำอาหารอย่างเงี้ย มันมาได้ด้วยจากมาเรียนที่มหาลัย Suan Dusit ซึ่งเคยได้ยินว่ามันเป็นแหล่งที่สอนคนทำอาหารสอนเชฟออกไปต่างประเทศ เราภาคภูมิใจมากที่ได้มาทำตรงนี้แล้วเราได้ทำอาหารเป็น ได้ในส่วนหนึ่งที่ไปทำธุรกิจได้มาเรียนเรื่องการจัดทำเครื่องดื่ม นะครับการทำ virtual media จัดทำเว็บไซต์อย่างเงี้ย จากสิ่งที่เราไม่รู้เราได้ทำได้เรียนรู้ตรงนี้ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีมาก แต่สิ่งที่ทาง คนพะเยาเขาต้องการคือมันเป็นแหล่งที่ผลิตเหล้าวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วแต่เรื่องกฎหมายมันยัง ไม่สามารถให้เราทำได้อิสระได้เสรีเต็มที่แล้วถ้าหากได้สูตรการทำ เรื่องของสุราทำเบียร์ซึ่งทางมหาวิทยาลัย Suan Dusit สามารถจัดสอนให้กับทางเราได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราแล้วถ้าหากหน่วยงานสนับสนุนที่ให้ทุนกับมหาวิทยาลัยตรงนี้มาเนี่ย ได้เข้าไปติดต่อประสานงานกับทางรัฐบาลเพื่อให้ปลดล็อกเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี นะครับ แล้วของเราเนี่ยมันเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่กลางทุ่งนาเป็นวิถีชาวบ้านเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจตรงนี้เราอยากจะโยงใยเกี่ยวกับเรื่องอาหารวิถีชุมชนตอนนี้เราก็คุยกับเครือข่ายเรามีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบนี้ ซึ่งเพื่อนบางคนก็เปิดร้านอาหารที่ใช้ใบไม้มาทำจานเป็นการรักสิ่งแวดล้อม แล้วมีวิถีชีวิตซึ่ง ดำเนิน โดยแหล่งโบราณสถานของเมืองพะเยาตรงนี้ครับผมก็เป็นการโยงใยเป็นการเชื่อมโยงไปคือแทนที่เราจะเรียนคนเดียวแล้วเราเก็บไว้ไปทำคนเดียวเราก็ไปหาเพื่อนฝูงช่วยกันทำ นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณ มหาวิทยาลัย Suandusit เป็นอย่างสูงครับที่ให้โอกาสได้เรียนโครงการนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุไรลักษณ์นะคะ จากโครงการ หลักสูตรลานกางเต็นท์ของมหาวิทยาลัย Suandusit ค่ะ จุดเริ่มต้นคือเราอยากจะพัฒนาที่ดินที่อุดรธานีที่ปล่อยร้างมานาน แล้วก็ พอเห็นหลักสูตรเราก็สนใจ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคาดหวังไว้ว่าก็น่าจะได้ไอเดียในการไปพัฒนาพื้นที่ของเรา ก็น่าจะได้เกี่ยวกับความรู้การออกแบบพื้นที่ แต่พอมาเรียนแล้วได้มากกว่าที่คาดไว้เลยค่ะ ซึ่งหลักสูตรเนี่ยมีการหัวข้อในการอบรมตั้งแต่ให้เรารู้ในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของการออกแบบผังในการจัดสรรพื้นที่ของเรา ได้รู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ดิจิตอลที่สามารถ ให้กลุ่มลูกค้าเข้าถึงเราได้ยังไง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร การทำเครื่องดื่มเพื่อสร้างรายได้ให้กับ ธุรกิจของเรา คือ หลักสูตรนี้ให้ความรู้เราเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้อีกค่ะ เราจะนำไปพัฒนาที่พื้นที่ที่อุดร โดยที่เราค่อยๆทำ คือพอมาเรียนแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีทุนเยอะ แต่เรา รู้สึกว่าเราสามารถทำได้โดยทุนน้อยๆ ค่อยๆทำพื้นที่ลานกางเต็นท์ที่ใช้งบประมาณไม่เยอะ แล้วค่อยๆโตไป กำไรมันไม่ได้ออกมาเป็นตัวเงินนะคะ แต่มันคือความสุขที่เราได้ ซึ่งมันมากกว่าตัวเงินที่ได้มาค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์มหาวิทยาลัย Suandusit และก็น้องๆนักศึกษาที่มาช่วยเหลือโครงการ อยากจะให้มีหลักสูตรดีๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ